สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง สิ่งที่ผู้ปฏิบัติงานต้องการได้จากผู้นำทุกท่านครับมีคำกล่าวที่บอกว่านำดีตามดีนะครับอยู่ในแวดวงของราชการในขณะเดียวกันในโลกของการประกอบธุรกิจก็ย่อมมีทั้งผู้บังคับบัญชานะครับหรือจะเป็นผู้บริหารผู้นำนะครับผู้สั่งการ ผู้ปฏิบัติงานหรือทีมงานนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญครับที่เนื่องจากหากไม่ใช่เครื่องยนต์หรือระบบเทคโนโลยีแล้วก็ ตัวของผู้พูดนะฮะก็เคยผ่านงานทางด้านนี้มาก็คือเราเคยเป็นคนงานเราเคยเป็นคนปฏิบัติการเราเป็นคนปฏิบัติงานหรือเป็นทีมงานนะครับเป็นทั้งผู้ตามแล้วก็เป็นทั้งผู้นำมาแล้วในอดีต ดังนั้นจากสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้เขียนเอาไว้กำหนดเอาไว้ก็บอกว่า สิ่งที่ผู้ปฏิบัติงานนั้นเขาอยากจะได้จากตัวของผู้นำของเขาหรือผู้บริหารของเขาเนี่ยขอแยกย่อยออกเป็น12ข้อดังนี้นะครับ ข้อที่1คนที่ทำงานเนี่ย คนที่ปฏิบัติงาน เขาต้องการความสนอกสนใจในความเป็นอยู่จากผู้นำหรือผู้บริหารของเขาบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นมีคำถามแสดงออกถึงความห่วงใย มีความสนใจนะครับแน่นอนถ้าปริมาณของเจ้าหน้าที่หรือพนักงานหรือทีมงานที่เยอะก็อาจจะลดหลั่นกันลงมาอย่างน้อยก็หัวหน้าในทีมนะฮะในแผนกในองค์กรหรือในหน่วยงานของตน การที่มนุษย์นั้นเป็นคนปฏิบัติงานหรือทำงานปรากฏเขาได้รับความสนอกสนใจจากหัวหน้าในลำดับถัดไปของเขาเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีนะครับมีพลังใจกำลังใจในการที่จะทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นพนักงานที่ดีขององค์กรนั้นๆฉะนั้นสิ่งแรกเลยเขาจึงให้ความสนใจกันนั่นก็คือความสนอกสนใจในความเป็นอยู่จากผู้นำของเขาครับ ต่อมาข้อที่2ผู้ปฏิบัติงานต้องการที่จะได้จากผู้นำหรือผู้บริหารคือความสะดวกในการเข้าพบ เปิดโอกาสให้เขาได้เข้าพบบ้างนะครับได้มาพูดมาคุยมาระบายมานำเสนอมาเสนอแนะหรืออื่นๆอีกมากมาย หากการเข้าพบในยุคโลกยุคปัจจุบันเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดก็อาจจะเป็นการรับสายนะครับอ่านไลน์โทรกลับตอบกลับต่างๆมากมายฉะนั้นหากมีความสะดวกตรงนี้เกิดขึ้นความใกล้ชิดนะครับความรู้สึกดีก็จะบังเกิดปรากฏขึ้นครับ ต่อมาข้อที่3นั่นก็คือความรู้จริงในธุรกิจที่ทำมีผู้นำมีผู้บริหารนะฮะบางธุรกิจเนี่ยที่เติบโตขึ้นมาแบบทางลัดนะฮะหรือว่าจังหวะโชคช่วยหรือฟุกก็แล้วแต่เนี่ยปรากฏว่าบางครั้งไม่รู้จริงในสิ่งที่ทำเนี่ยในธุรกิจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็จะเกิดผลกระทบขึ้นในวงกว้างได้ แต่ในขณะเดียวกันหากผู้นำหรือผู้บริหารนั้นๆเป็นผู้ที่มีความรู้จริงในธุรกิจที่ทำอยู่นะครับก็จะก่อให้เกิดผลลัพธ์มีการเจริญเติบโตมีความก้าวหน้าเป็นภาพกว้างเลยนะครับเพราะว่าส่งผลมายังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงานด้วย ต่อมาสิ่งที่ต้องการนั่นก็คือข้อที่4ครับความจริงใจของผู้บริหารที่มีให้ สิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆนะครับการเมืองพยายามให้หลีกเลี่ยงแต่แน่นอนท่านในโลกยุคปัจจุบันเราหนีไม่พ้นครับเรื่องของการเมืองในองค์กรแต่ถ้าหากว่าผู้นำหรือผู้บริหารนั้นมีความจริงใจให้กับเจ้าหน้าที่ของเขาแล้วก็เขาก็จะได้รับการสนองย้อนกลับในรูปแบบของการปฏิบัติงานนะครับอย่างเต็มที่สุดความสามารถ ต่อมาข้อที่5นั่นก็คือ การช่วยเหลือที่เหมาะสมนะครับผู้ปฏิบัติงานเนี่ยทีมงานต่างๆหากเขาเห็นว่าผู้นำหรือผู้บริหารของเขาสามารถยื่นมือเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือตามความเหมาะสมนะครับไม่มากเกินไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าน้อยจนเหือดหายแล้วก็เขาจะรู้สึกดีนี่คือสิ่งที่เขาวิจัยกันมานะครับต่อมาข้อที่6ครับทีมงานต่างๆฝ่ายปฏิบัติงานเนี่ยล้วนต้องการจากหัวหน้าหรือผู้บริหารนั่นคือความยุติธรรมครับ เน้นความถูกต้องไม่เน้นความถูกใจนะครับไม่สนว่าเป็นคนของใครแต่ขอให้มันอยู่ในสิ่งที่ดีความยุติธรรมเนี่ยนะฮะมันสามารถยืนหยัดใช้ได้ตลอดไปทั้งชีวิตครับนี่คือสิ่งที่เขาต้องการคือความยุติธรรม ต่อมาข้อที่7ครับ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยต้องการความเป็นเพื่อนบ้างนะครับมีความเป็นกันเองไม่ใช่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้างทำตัวห่างเหินนะครับถือเนื้อถือตัวแบบนี้ก็จะรู้สึกอึดอัดใจนะครับความเคารพยำเกรงก็จะคลายลงไปคำว่าความเป็นเพื่อนก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนที่ให้เล่นหัวกันได้แต่ว่าเป็นคนที่มีความรู้สึกเป็นมิตรภาพที่ดีสัมพันธภาพแน่นแฟ้นมีความเป็นกันเองนะครับไม่ใช่ถือเนื้อถือตัวไปเสียทุกเรื่องครับ ต่อมาข้อที่8ที่เขาต้องการนั่นคือ การให้ความร่วมมือนะฮะความร่วมมือในการประสานงานกับภาคส่วนต่างๆครับ พอผู้นำหรือผู้บริหารเนี่ยให้ความร่วมมือช่วยประสานงานให้นะครับเชื่อมโยงให้ จิตใจของผู้ปฏิบัติงานจะรู้สึกแช่มชื่นนะครับก็จะทุ่มสรรพกำลังในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ต่อมาข้อที่9นั่นก็คือ ความเห็นอกเห็นใจครับ ในบางสถานการณ์นั้นผู้ปฏิบัติงานหากเขาได้รับความเห็นอกเห็นใจจากผู้นำหรือผู้บริหารของเขาแล้วก็เขาจะเกิดความฮึกเหิมเขาจะลุกขึ้นสู้นะครับเขาจะขึ้นมาแก้ไขปัญหาต่างๆพร้อมบุกตะลุยไปให้องค์กรครับ ต่อมาข้อที่10นั่นก็คือเขาต้องการความกระตือรือร้นในการทำงานของผู้บริหารของเขานะครับผู้นำหรือผู้บริหารเป็นต้นแบบเป็นต้นทางครับหากทำงานแบบเฉื่อยแฉะแล้วก็ไร้ซึ่งพลังนะครับแน่นอนครับมันก็พากันห่อเหี่ยวไปทางองค์กรแต่หากอุดมไปด้วยความกระตือรือร้นนะครับการทำงานนั้นๆองค์กรนั้นๆเนี่ยก็จะเกิดเหมือนมีไฟในองค์กรในที่นี้คือลุกโชนนะฮะปฏิบัติงานกันอย่างมีความสุขเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของเขา ต่อมาข้อที่ 11 คือความมีน้ำใจของผู้นำของเขาครับเขาอยากจะเห็นความมีน้ำใจบ้างไม่ใช่เป็นผู้ที่แร้งน้ำใจเอาแต่ได้ฉกฉวยนะครับต่อมาข้อที่ 12 ปิดท้าย สิ่งที่ผู้ปฏิบัติงานต้องการจะได้จากผู้บริหารและผู้นำของเขานั่นก็คือทักษะในงานที่ทำของผู้บริหารครับ หากแสดงออกถึงทักษะศิลปะไม่ว่าจะเป็นงานขายขยายชวนบริหารจัดการเนี่ยแสดงออกให้เห็นถึงคนที่มีความสามารถอย่างเท็จจริงอย่างแท้จริงนะฮะแน่นอนครับความเคารพนับถือยำเกรงย่อมบังเกิดฉะนั้นครับข้อคิดในการบริหารงานเนี่ยมันหากคิดจะนำพาทีมงานนะครับไปไหนก็แล้วแต่ แต่ผู้นำหรือผู้บริหารเนี่ยไม่คิดจะพัฒนาความสามารถของตนเองได้เลยแล้วก็อีกไม่นานก็จะพบว่างานที่ทำนั้นไม่เป็นไปอย่างที่มุ่งหวังในครั้งแรกครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC นำมาส่งมอบวันนี้ขอผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการทำงานเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ